สวัสดีค่ะ ก็ ครัวมีนะคะ วันนี้ลองมาทำเล่นๆกินที่บ้าน อ่าก็คือเป็น โอริโอ ชีสครีมนะคะข้างล่างจะเป็นสตรอเบอรี่ราดด้วยสตรอเบอรี่นะคะขั้นแรกเราก็เอาโอริโอมาปั่น นะโอริโอทั้งยวงเลยอะค่ะมาปั่น นะโอริโอเป็นโอริโอแบบ แท่งอย่างนี้ นะคะ แล้วก็เอามาปั่น พอมาปั่นได้เสร็จปุ๊บ ก็เอา เนยนะคะเนยละลาย ให้มันเป็นน้ำๆนะคะแล้วก็มาใส่ลงไป แล้วก็คนให้มันเหมือนกับคล้ายๆเรียกว่าทรายอะค่ะ เป็นเม็ดทรายแล้วก็กุลงถ้วยถ้วยนี่ก็คือเป็นถ้วยที่เหมือนกับ เอ่อเวลาเราทำกินในบ้านใช่ไหมคะเราก็จะมีถ้วยหลากหลายแล้วแต่คนชอบว่าใครจะชอบถ้วยยังไงบ้าง ลองดูนะคะอันนี้ก็คือคน ครัวมีก็เปิดต้อนรับทุกคนนะคะ มาได้ค่ะ เราลองดูนะคะมันจะเป็นทรายๆแฉะๆหน่อยนะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆจนจนมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับเม็ดทรายๆนะคะแล้วเราก็กุใส่ถ้วยถ้วยก็แล้วแต่พิมพ์ว่ามันมีหลายแบบแล้วก็จะเลือกว่าเราชอบพิมพ์ไหน อันไหนใครชอบพิมพ์ไหนก็เลือกกันไว้นะคะอันนี้กินเองที่บ้านก็เลยทำแบบง่ายๆปกตินะถ้าท่าน ถามพิมพ์นี่จะใช้ ถ้าไม่ใช้โอริโอก็จะใช้ คุกกี้ก็ได้นะคะคุกกี้มันก็จะมีหลายอย่างหลายสูตรนะคะแต่อันนี้ก็คือเราใช้สูตร ของเรา ทำเองก็คือเราจะใช้โอริโอเพราะบ้านเราชอบกินโอริโอมันจะเป็นเหมือนแฉะๆอย่างนี้นะคะ อ่าอันนี้ได้ที่ละ เดี๋ยวเราจะมากุพิมพ์กันเลยนะคะ สักครู่นะคะ เราก็มาเริ่มกรุ ใส่พิมพ์กันนะคะ คือเวลากรุพิมพ์เนี่ยคือเรากะ ต้องกะตามที่เราชอบว่าเราชอบหนาหรือไม่หนานะคะ ถ้าเราชอบหนาเราก็จะกรุเยอะหน่อยแต่ถ้าเราไม่ชอบหนาเราก็จะกรุบางเราใช้ช้อนตวงนะคะเพราะว่าจะได้จะได้รู้ไซส์นะคะอันนี้ก็ประมาณ สอง สองช้อนครึ่ง ถ้าถ้วยอย่างนี้นะคะก็ประมาณสองช้อน คุณๆนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมากบ ถ้วยกันนะคะ อันนี้ใส่ไปก่อน หลังจากที่เรากรุเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องใช้ก้นแก้ว ก้น ก้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ มากดให้มันที่เราทำนะคะ ให้มัน เรียบๆ ตามที่เราชอบนะคะ ก็ มันก็จะง่ายหน่อยนี่นะคะ เห็นไหมคะ กดไม่ถึงห้านาที เพียงไม่ถึงหนึ่งนาที ไม่ได้ห้านาที มันก็จะได้นะคะ แต่ไม่ต้องแน่นจน จน จนนั่นมากนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะได้เหมือนกัน กดได้หมดค่ะ และส่วนข้างๆก็เดี๋ยวเราเขี่ยอีกทีนึง นะ จะบอกว่าเหมือนตำน้ำพริกก็คล้ายๆนะคะ เราทำไปเราก็ปิดไปนะคะ อันนี้ ตาม ตามนี้เลยนะคะ นี่หลังจากที่เราใช้ก้นแก้วอย่างเดียวนะคะ กด กดไม่ถึง สามวินาที กดจึ๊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 ดนะคะ ก็จะเสร็จหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเอา แต่ละอันที่เรากดได้นะคะ ไปแช่เย็น นะคะ แล้วเราค่อยมาทำตัวครีมกันนะคะ ค่ะ แล้วก็มาเตรียมครีมชีสกันนะคะ ก่อนเตรียมครีมชีส เราก็ใช้เจลาติน อันนี้เจลาตินผงนะคะ ประมาณช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ไปแช่น้ำ น้ำก็คือ สามเท่าของเจลาตินนะคะ เจลาตินเท่าไหร่ก็สามเท่า แล้วก็แช่ แช่น้ำธรรมดานะคะ เพื่อให้เจลาตินมันบวม แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าเจลาตินบวมยังไง ระหว่างที่เราจะทำครีมชีสนะคะ ส่วนประกอบนะคะ ก็จะมีครีมชีส สองร้อยแปดสิบกรัมนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้ก็คือเป็นแบบครีมชีสแท่งใหญ่ แล้วก็ตัดมาขายนะคะ อันนี้ แล้วก็มีโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตเราก็จะใช้ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ มีตัวครีมข้นนะ ครีมข้น ครีมข้นนี้บางคนจะไม่รู้จักนะคะ จะทำให้บลูเบอรี่มันแล้วก็อร่อยนะคะ แล้วก็นมข้นหวาน ตัดให้หวานนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไข่ ไข่แดงเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ไข่ขาวนะคะ เพื่อให้มันฟูนุ่ม แล้วก็น้ำมะนาวตัดรสชาตินะคะ ส่วนเจลาตินนะคะ ที่ขาดไม่ได้สำหรับไอตัวครีมชีสเพื่อให้มันเด้งๆนุ่มๆนะคะ อันนี้คือเราก็ ใช้เจลาติน หนึ่งช้อนกับน้ำประมาณ สามช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะ เตรียมไว้ให้มันพองๆแช่นะคะ เรามาเริ่มกันเลย อืม มีก็จะตัด ไอตัวครีมชีสอันนี้นะคะ หาซื้อที่ไหนพวกนี้อุปกรณ์ ร้านเบเกอรี่นะคะ แต่ง่ายที่สุดเลยก็คือ ฟู้ดแลนด์นะคะ ฟู้ดแลนด์จะมีทุกอย่างที่เราอยากได้ นะ อันนี้คือ เราก็ นะคะ หั่น อันนี้เห็นไหมคะ มันยังมียังมีไอใบอันนี้อยู่ เพราะว่ามันเป็น มาจากร้านโดยตรง แล้วเราก็จะตัด ตัดก้อนมันออกมาก่อนนะคะ อันนี้ แต่ถ้ามันเล็กๆนะคะ เวลาปั่นมันก็จะใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าถ้าไม่หั่นก่อนมันจะใช้เวลานาน เราใช้สปีด ปานกลางก่อนนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่ ตัวเครื่องปั่นของเราด้วย เครื่องปั่นอันนี้มันเป็นเครื่องเล็กแบบสำหรับทำเล่นๆนะนะคะ ก็จะ อาจจะใช้นะ แล้วก็ใช้สปีดแรงขึ้นนะคะ ให้มันรู้สึกว่า มันปั่นได้หมด อันนี้มันปั่นเนี่ยค่ะ ตัวครีมชีสมันก็จะปั่นเข้าไปอยู่ในนี้หมด นะคะลองดมนะคะ เนี่ยมันเหนียวแล้วเนียนแล้วนะคะ ตามตามอันนี้แล้วนะคะ โอเค อยู่ในนี้เพราะว่ามันเย็นจัดนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเขี่ยนี่ก็เขี่ยออกมาก่อนนะ ค่ะ เมื่อ ครีมชีสเหลวแล้วนะคะ ก็จะใส่ส่วนผสมต่อไปก็คือครีมข้นนะคะ หนึ่งกระป๋องใส่ลงไปเลย นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาปั่นต่อ นะคะ ราวครีมข้นก็อาจจะ ยากนิดหนึ่ง เพราะว่ามันจะมันจะเย็นอยู่ แล้วออกมาจากช่องฟรีซแล้วก็มาใส่นะคะ ครีมข้นมันจะช่วยให้ เอ่อความมันเพิ่มความมันแล้วก็หอม น่ารับประทาน มากขึ้นนะคะ แล้วก็คนๆก่อน ก่อนที่เราจะใช้ไม้พาย ก่อนที่เราจะใช้เครื่องตีนะคะ อ่าเรามาตีต่อนะคะ ใช้ปานกลางนะคะ เห็นว่ามันเริ่มเริ่มเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ใช้ speed ตอนนี้ speed แรงเลยนะคะ มันจะเนียนสวยนะคะ ให้มันออกสีเปลี่ยนนะคะ สีจากสี สีที่มันเป็นครีมครีมจะออกมาขาวขึ้นนะนะคะ ค่ะ พอมันเนียนแล้วนะคะ เราก็ใส่โยเกิร์ตนะคะ อันนี้หนึ่งถ้วย ใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ แล้วก็ตีต่อไปนะคะ กด speed แรงให้มันเนื้อเข้ากันค่ะ ให้เนื้อมันเข้าไป creamy หอมๆ โยเกิร์ตนี่มันก็จะช่วย อันนี้แบบ light นะคะ มันก็จะช่วยในในด้านระบบขับถ่ายด้วย เพราะว่าไอ้ครีมชีสนี่มันก็จะทานแล้วก็ไขมันก็จะเยอะนะคะ แต่ก็คือว่าโยเกิร์ตมันจะไปช่วยระบาย ก็มาตีไข่ขาวให้ตั้งยอดนะคะ แต่จริงๆใช้ เครื่องก็ได้ ถ้าใครไม่เนี่ยนี่คุณแม่ก็ใช้แค่ อุปกรณ์เสริม นะ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วย นะ ตีให้มันตั้งยอด การตั้งยอดนี่ถามว่าทำยากไหม ก็ พอควรอยู่เหมือนกัน นะ ก็ต้องตีไปเรื่อยๆ ก็ตีตีมาประมาณสักประมาณ สามสี่ นาทีนะคะ เป็นการออกกำลังกายเพราะว่าไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะคะ หมุนไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นว่ามัน มันเริ่มตั้งยอดอ่อนๆนะคะ เนี่ยตั้งยอดอ่อน นะ อย่างนี้ใช้ได้ละ นะคะ อันนี้มันเป็นเครื่องปั่นมือนะคะ แบบ โบราณหน่อย แต่ก็ประหยัดไฟได้นะคะ แล้วก็เอาส่วนผสมนะคะ ของ ตัว ที่เป็นตั้งยอดอ่อนเทลงไปในตัว พอเทลงไปเสร็จปึ้งเราก็ต้องรีบตีต่อเลยนะคะ ตีต่อนะคะ อันนี้คือต้องตีด้วยไฟ เอ่อ สปีดแรงนะคะ เพื่อให้มันเข้ากันนะคะ ค่ะ แล้วก็เราตอนนี้เราก็ใส่ นมข้นจืดนะคะ ให้นมข้นหวานนะคะ ไปสองช้อนตัดรสให้มัน รสชาติมัน จะหอมๆนะคะ นมข้นใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ชอบ นะคะ อันนี้ก็คุณแม่จะไม่ได้ใช้ เครื่องตีละ คุณแม่จะใช้คน มันจะเข้าที่ละ เห็นไหมคะ มันจะเป็นครีมลักษณะที่แบบ หอมๆ แต่ตอนนี้สีมันยังไม่เปลี่ยน นะ เพราะยังไม่ได้ ไม่ได้ใส่ไข่แดงนะคะ ใส่ไข่แดงจะเพิ่มให้สีสันสวยนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มะนาวเติมได้นะคะ แต่คุณแม่ขอชิมหน่อย รสชาติเป็นยังไงบ้าง อืม โอเค รสชาติดีละ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ไข่แดงลงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็พอเราได้ที่แล้วนะคะ หลังจากตะกี้ที่เราเติมส่วนผสมหมดสุดท้ายเราจะใส่ไข่แดงลงไปก่อนนะคะ ไข่แดงเพื่อที่จะเพิ่มสีสันของตัวเนี่ยเดี๋ยวจะดูนะคะ สีมันจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ เห็นไหมคะ สีมันจะจากขาวๆมันจะนวลขึ้น แล้วมันก็จะดูดีนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเราชอบ ถ้าเราชอบเปรี้ยว เพราะว่าฐานเรามันจะหวานใช่ไหมคะ เราก็จะเติมมะนาวลงไป แต่ตะกี้เราเปรี้ยวโยเกิร์ตแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะลองชิมอีกนิดนึงว่ารสชาติเป็นไงนะคะอืม ขอเติมมะนาวไปนิดนึงนะคะ ช้อนเดียวนะคะ แต่อันเนี้ยเปรี้ยวนี้คือแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ต้องเน้นย้ำนะ แล้วแต่ชอบนะคะ บางคนไม่ชอบเปรี้ยว เพราะคุณแม่จะมีหวานหวานแล้วก็ราดหน้าด้วยตัว อ่า เขาเรียกว่า ราสเบอร์รี่อะนะคะ หรือว่าสตรอเบอรี่ แล้วแต่ แต่ตอนนี้คุณแม่จะใช้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวขอชิมอีกรอบนึงนะคะ เวลาชิมนี้ต้องเปลี่ยนช้อนไปเรื่อยๆนะคะ ช้อนสวยนะคะอืม รสชาติโอเคแล้วค่ะ นะคะ เราก็จะใส่ตัวสุดท้ายที่เรา เราใส่ไปเจลาตินอะนะคะ ที่เราผสมอยู่นะคะ ถ้ามันแห้งแบบนี้นะคะ แล้วมันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คือโอเค แต่เพราะว่ามันพองนะคะ ดูความพองของมันใช้ได้ ก็ใส่ลงไปอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปั่นอีกทีนึงมันจะเข้ากันหมดเลยนะคะ ตอนนี้คุณ คุณแม่ต้องใช้เครื่องปั่นแหละ ไม่ปั่นไม่ได้นะคะ เพราะมันจะได้เข้ากันหลังจากเจลาตินมันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะ แล้วก็จะมาเทใส่พิมพ์ละตอนนี้นะคะ แล้วก็นำไปแช่เย็น แช่เย็นจะประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มาราดหน้ากันนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้คือโอริโอเราเซตตัวโอเคแล้วนะคะ เราก็จะใส่หน้าไปนะคะใส่ประมาณเท่าที่ชอบนะคะ คุณแม่จะใส่ประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันใส่หน้าอีก นะคะ อันนี้ก็คือประมาณนี้ มันจะซึมแล้วแต่ นะคะ ก็เดี๋ยว ลองทำดูนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัว ไป ทำใส่ให้เสร็จหมดกันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็นำพวกนี้นะคะ ที่ได้พวกนี้ นะคะ ไปแช่เย็น แค่นี้แหละเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเรามาราดหน้าตามที่เราชอบ หน้าก็จะมีบลูเบอร์รี่ หรือจะเป็นราสเบอร์รี่ หรืออะไรก็ได้ที่เราชอบ ทำเองหรือซื้อเป็นกระป๋องก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนจบนะคะ ค่ะ สูตรนี้นะคะ ก็ทำได้ประมาณ สิบสาม ถ้วยนะคะ ถ้วยตามนี้นะคะ ไซส์อย่างนี้ค่ะ แต่ก็มีถ้วยหลายหลากนะคะ เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นก่อน แล้วก็หลังจากนั้นประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมง พอมันแข็ง เซ็ตตัวดีแล้ว เดี๋ยวเรามาราดหน้าให้ดูนะคะ ว่าสวยยังไง ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็ผ่านไป สามสี่ ชั่วโมงนะคะ เราก็ไปดูของเราเซ็ตตัวหมดแล้วนะคะ ตอนนี้มีก็จะมาหย่อนหน้าให้ดูนะคะ อันนี้หน้ามีแล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสตรอเบอรี่นะ สีมันก็จะเข้ม อันนี้ก็เป็นเชอร์รี่นะ สีจะคล้ายกันแต่มันจะต่างกัน นะ แล้วแต่ชอบ รสชาติจะเปรี้ยวๆ เพราะว่าถ้ามันเป็นบลูเบอร์รี่ที่เขาทำกันเนี่ย มันก็จะรสชาติออกหวานๆหน่อยนะคะ อันนี้คือมันหวานเปรี้ยว แล้วก็เปรี้ยวจัดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะ ใส่อย่างละถ้วย แล้วก่อนใส่เราก็คนๆซะหน่อยนึง นี่ให้วันวาเลนไทน์ได้เลยนะคะ ก็ใครรักชอบใคร ก็ใส่ไปนะคะ ใส่ตรงกลางๆนะคะ ไม่ต้องใส่ข้างมาก เพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลามันจะไหลลงไป นะอันนี้ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งถ้วย ปิ้ง นะคะ แบบเยิ้มๆเต็มที่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น ตัวของเชอร์รี่นะคะ เชอร์รี่ก็ต้องคนรักเชอร์รี่จริงๆถึงจะกินได้นะคะ อันนี้ก็จะราดลงไป เชอร์รี่สีมันก็จะ เข้มๆหน่อย นะคะ ค่ะ ลองดูนะคะ สีสองถ้วย ต่างกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามา วางพร้อมเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะ